สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับไก่โกกิ แน่นอน วันนี้เราจะพามาดูอะไรเจ๋งๆ ถ้าใครที่ทำสวนนะ หรือว่าทำเกษตรต่างๆ ลองมาดูกันว่าสิ่งที่เราจะให้ดูวันนี้มันคืออะไร นี่ เครื่องพ่นยาชนปั๊มนะครับ เป็นเครื่องพ่นยาขนาดมินิ จะจิ๋วแจ๋วแค่ไหน นี่ลองดูกันก่อนนะ ตัวเครื่องมีขนาดเล็กนะ น้ำหนักเบา น้ำหนักเพียงแค่ 15 กิโลเอง นี่สำหรับใครที่ใช้งานไม่หนักมาก หรือว่าจะต้องทำงานคนเดียว หรือพ่นในพื้นที่ที่ไม่ต้องกว้างใหญ่มาก หรือพื้นที่กว้างก็ใช้ได้นะ ข้อดีของเขาคือว่าน้ำหนักเบา ใครที่สนใจในน้ำหนักที่ว่าเป็นอุปสรรค ใช้เครื่องหนักๆ ต้องยกหนัก วันนี้ผมก็ทดลองด้วยตัวเองเลย เพราะว่าเห็นตัวอย่างในโซเชียลต่างๆ เขาบอกว่ามันน้ำหนักเบา ตัวเครื่องเขามีรายละเอียดยังไงบ้างนะ ถังน้ำมันนี่เขาบอกว่ามันสามารถใส่น้ำมันได้ 3 ลิตร แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันถึง 3 ลิตรไหมเนี่ยค่อนข้างเล็กเลยทีเดียว ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ สวิตช์ปิดเปิด ตัวปั๊มเป็นปั๊ม 3 สูบ แต่ก็เป็น 3 สูบขนาดมินิน่ารักเลยนะเป็นเครื่องแบบชนปั๊มไม่ต้องมีสายพานเหมือนเครื่องใหญ่ที่เราเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตาและเคยใช้กันมา นี่มีเกจวัดแรงดูแรงดัน มีช่องน้ำออก 1 ช่อง ไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคน อันนี้ผมเอามาใส่เสริมทดสอบใส่ดู นี่เขามีมาให้ ช่องน้ำเข้า เป็นลักษณะเบอร์ 4 หุน ถ้างานที่เพื่อนๆใช้ไม่ได้เป็นงานหนักมาก ผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะ เปิดโช้คก่อน หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องติดแล้วนะ เราก็ปิดโช้ค เครื่องยนต์ก็จะทำงานปกติเลย นี่น้ำหนักเบาจริงๆนะ สตาร์ทเบาๆก็ติดอย่างง่ายดายเลยนะทุกคน ลองเร่งดูก่อนนะ โอ้ใช้ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะยกให้ดูว่ามันเบาแค่ไหน ยกได้โดยมือเดียวเลยนะน้ำหนักเบาจริง เดี๋ยวเราดับเครื่องยนต์ก่อน เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ออกมาหน้าตาประมาณนี้ นี่เลยนะ ต่อเครื่อง พร้อมสาย เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทแล้วลองดูแรงดันน้ำกันเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ นี่ทุกคน อันนี้คือ แรงดันที่ปั๊ม มันทำได้นะเดี๋ยวเราลองปรับเป็นหัวแหลมดู หัวพ่นที่เราใช้ก้านพ่นที่เราใช้นี่ยี่ห้อซูเปอร์เจ็ตนะทุกคนขนาด3ฟุต ทุเรียน5เมตร6เมตร ได้ถึง7เมตรแหละทุกคน แต่ว่าเขามี2ขนาดนะไอ้ซูเปอร์เจ็ตเนี่ย มันมีขนาด3ฟุตกับ5ฟุตแต่ว่าเราเอา3ฟุตมา ระบบ ปั๊มน้ำเป็นแบบว่าถ้าเราปิดหัวสายน้ำมันก็จะวนกลับนะทุกคน ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแรงดัน ก็พ่นถึงยอดเลยนะทุกคน แต่ทุเรียนที่เราแต่งไว้คือ5เมตร6เมตร ประมาณนี้ อันนี้คือเราคลายสุดเลยนะทุกคน เราคลายหัวฉีดสุดเลย คือฉีดซูเปอร์เจ็ตนี่แล้วเราก็ลองดูว่ามันฉีดได้สูงแค่ไหน เพื่อนๆเห็นไหม มันถึงยอดปะ อันนี้เราทดลองน้ำเปล่าทุกคนไม่ใช่น้ำยา ถ้าน้ำยาพ่นโอเพนแบบนี้ตายทุกคน แล้วปรับ ไม่แหลมมากก็คลายเข้าอีกหน่อย หัวฉีดซูเปอร์เจ็ตเขาจะให้หัวมา2ขนาดเลยนะทุกคน อันนี้คือเหนือหัว 1.2 มิล แล้วเขาก็จะแถมหัว 1.5 มิลมาให้ด้วย สำหรับใครที่ต้องการแรงดันและปริมาณน้ำที่มากขึ้น แต่ผมคิดว่าหัว 1.2 มิลก็เพียงพอแล้วนะ ถ้า 1.5 มิลนี่ มันจะต้องใช้น้ำมากแล้วก็แรงดันปั๊มก็ต้องแรงเข้าไปด้วย อันนี้เราก็เปิดเครื่องในระดับที่ เดินเบาไม่ต้องเร่งมากก็ได้แรงดัน ก็ถือว่าค่อนข้างแรงแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการแรงดัน ไม่แรงขนาดนี้เราก็ปรับลดแรงดันที่ตัวปั๊มน้ำได้อีก ก็อยู่ใน คุณภาพที่น่าพอใจเลยทีเดียว ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลดูได้นะ มีขายในร้านค้าออนไลน์และอาจจะร้านค้าอุปกรณ์การเกษตรชั้นนำทั่วไป ก็น่าจะมี หรือถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ สบายเลยทุกคน ยังไงก็ถึงยอดอ่ะ ไม่ต้องต่อก้านไม้อะไรให้วุ่นวายให้มากมาย นี่เรายังปรับคลายไม่สุดนะ ถ้าสุดก็ ถึงแน่ๆแหละ 7 เมตร นี่คลายสุดแล้วทุกคน แต่มันก็จะแรงได้อีกถ้าเราเร่งเครื่องขึ้นไปอีก แต่ตอนนี้เราไม่ได้เร่งเครื่องรอบเดินเบา มันก็เลยได้ประมาณนี้นะทุกคน แต่ถ้าใครกลัวไม่ถึงจริงๆก็ ใช้ขนาด 5 ฟุตก็ได้ แต่ผมเอาขนาด 3 ฟุต เพราะผมเน้น ไม่เหนื่อย เพราะถ้า 5 ฟุตมันก็จะมีน้ำหนักที่ตัวก้านฉีดเพิ่มขึ้นมานะ ทุกคนอาจจะถ้าต้องสายนานๆก็ต้องเมื่อยเป็นธรรมชาติเนาะ อันนี้คือปรับฝอยสุดครับ ในหัวเบอร์ 1.2 เมตร ข้อดีของเขาคือที่หัวนี่เขาจะ เขียนเบอร์ไว้เลยนี่ สะดวกเวลาเปลี่ยนก็ดูที่ ตัวเลขข้างหัวได้เลย มีหัวขันเปลี่ยนมาให้สำรองอีกหนึ่งหัวเป็นหัว 1.5 เมตร รูค่อนข้างใหญ่ๆเลยทีเดียว โอเคทุกคน ถ้าใครถูกใจก็ตามไปตำกันได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอ โอเค แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำอะไรกัน เดี๋ยวรอติดตามชมนะ กับช่องไก่โกกิของเรา วันนี้ไก่โกกิลาไปก่อน ไป